สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องพระเครื่องไทยครับวันนี้เรานำเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับภูริทัตโต วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครนะครับมาให้รับชมกันครับ เนี่ยนะฮะ ก็ เหรียญจะคล้ายๆของเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเพราะว่า เหรียญนี้ก็น่าจะเป็นพระอาจารย์ฟั่นทำนะเท่าที่ ผมค้นข้อมูลมา การเหรียญจะคล้ายๆกันเลยเนี่ยฮะเนี่ย ตัว หยักๆรอบเนี่ยฮะแหลมๆเนี่ย ข้างหน้าจะเขียน เป็นรูป พระอาจารย์มั่นนะฮะแล้วเขียนพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ด้านหลัง เนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับก็มีบาทมี เขียนอุดมสมพรนะฮะแล้วก็มีตัวหยักๆเหมือนกันเลย ขอบตัดนะครับ หูเหรียญ ก็มันเป็นดูกึ่งเรียบนะฮะแต่ก็มีความสวยงามอยู่นะครับมีดูความเข้มขลังอยู่ ครับผม ฝากไว้เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตาม และรับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทยมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับ